สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาชมกระบวนการขั้นตอนของรถตู้อบจนครสวรรค์นะครับที่อาสาพาผู้ป่วยกลับมารักษาตัวที่จังหวัดนครสวรรค์ในพื้นที่เสี่ยงต่างๆนะครับทุกท่านก็จะได้เห็นกระบวนการนะครับหลังจากที่รถตู้อบจนครสวรรค์ได้รับผู้ป่วยนะครับเพื่อที่จะเดินทางมาในพื้นที่ของบึงบรเพชรเพื่อที่จะมาสวอปนะครับในการตรวจผลหลังจากนั้นแล้วนะครับกระบวนการต่อไปสำหรับรถตู้นะครับได้ส่งผู้ป่วยเสร็จแล้วนะครับก็จะเดินทางมาจุดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการฆ่าเชื้อโดยมีทีมงานนะครับในการทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะครับภายในรถตู้ทั้งโซนผู้โดยสารและโซนคนขับเพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ถูกต้องตามมาตรฐานของสาธารณสุขครับ
สำหรับกระบวนการและขั้นตอนการรับส่งผู้ป่วยที่มาจากพื้นที่เสี่ยงต่างๆที่อบจนครสวรรค์ดำเนินการในโครงการอบจอาสาพากลับบ้านให้บริการรับส่งฟรีทั่วประเทศและไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหลักๆมีขั้นตอนดังนี้หลังจากที่ผู้ป่วยหรือผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงได้มีการประสานขอให้อบจเดินทางไปรับเพื่อกลับภูมิลำเนาหรือกลับมาเพื่อรักษาตัวโดยผ่านทางระบบฮอตไลน์หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหรือหมายเลขศูนย์ ห้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สองหลังจากรถตู้อบจอาสาพากลับบ้านได้เดินทางไปรับผู้ป่วยหรือผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงแล้วรถตู้จะนำพาผู้ป่วยที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงต่างๆทุกรายนำส่งไปยังจุดตรวจณโรงแรมบึงบรเพชรเข้าสู่กระบวนการสวอปที่บึงบรเพชรแต่ถ้าผู้ป่วยหรือผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงมีผลการตรวจจากโรงพยาบาลยืนยันแล้วมีผลเป็นบวกและได้ทำการประสานโรงพยาบาลปลายทางไว้ทางรถตู้อบจอาสาพากลับบ้านก็จะนำไปส่งยังจุดหมายโรงพยาบาลประจำอำเภอนั้นๆหรือโรงพยาบาลสนามที่แจ้งไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กันนะครับการบริหารคิวรถรับส่งผู้ป่วยเป็นอย่างไร
พี่ธานินครับในเรื่องของการบริหารคิวรถนี่เป็นอย่างไรครับ
การบริหารก็คือผมจะรับข้อมูลจากศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งนะครับว่าจะมีผู้ป่วยจากทาง
ครับ
ด้านด้านด้านนอกจังหวัดครับ
ที่เสี่ยง อืม
จะเข้ามาปุ๊บผมก็จะดูว่าอันไหนบวกอันไหนลบ แล้วก็สมมุติถ้ามาจากทางทางนอกจังหวัด
ครับ
มีผลจะต้องไปสวอปที่ที่โรงแรมของเราก็คือผ่านไปได้เลยส่งผู้ป่วย
ครับ อ๋อ
ไปสวอปเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับมาทำการล้างนะครับทำการล้างฆ่าเชื้อไม่ว่าจะเป็นรถที่ไปรับผู้ป่วยบวกหรือลบเราต้องทำการล้างให้หมดนะครับเพื่อความมั่นใจ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
นะครับ อย่างกรณีที่รับจาก นอกจังหวัดมานะครับมาลง
ครับ
ที่นี่แล้วก็จะมีศูนย์ที่จะรับต่ออย่างสมมติ
มีปลายทาง
ศูนย์ที่แม่เปิลครับ
อืม
ก็เราก็จะจัดรถทางนี้ไว้รอรับอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อครับผม
แต่สำหรับรถเรานะครับจะจัดเลยสำหรับ เคสบวกหรือเคสลบหรือเคสที่ไม่มียังไม่ได้
ไม่มีผลไม่ได้ตรวจ
ยังยังไม่ยังไม่ได้ตรวจก็คือเราจะแบ่งแยกกันให้ชัดเจนเลยครับเพื่อความมั่นใจ
ครับ อ๋อครับผม
นะครับ การทำงานการส่งเราจะต้องจัดรถเพื่อจะให้ส่งจาก โรงแรมไปโรงพยาบาลสนาม
ครับ อ่าครับ
จากโรงแรมที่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 สวอปแล้วผลออกนะครับอาจจะไปที่ย่านภาษีนะครับ
อื
ก็ย่านภาษีก็จะมีทั้งทั้ง
ม
ซี ไอ แล้วก็ แอล คิว นะครับคือคือมีทั้งบวกทั้งลบเขาก็จัดสถานที่ไปแล้วแล้วเราก็ไปส่งตามนั้นเลยครับ
ครับผม ที่นั้น อ๋อ
หลังจากที่รถตู้ได้ส่งผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วเพื่อทำการสวอปที่บึงบรเพชรรถตู้ทุกคันจะต้องมาจอดณบริเวณลานจอดรถเพื่อเข้าสู่กระบวนการทำความสะอาดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทุกคันซึ่งคนขับจะต้องเปิดประตูรถทุกด้านเพื่อพ่นยาฆ่าเชื้อโดยจะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อทำความสะอาดและปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขที่กำหนดเพื่อป้องกันเชื้อโรคโควิด สิบเก้าสำหรับพนักงานขับรถทุกคนเมื่อจอดรถแล้วจะต้องทำความสะอาดโดยพ่นยาฆ่าเชื้อที่ชุด พี พี อี ทุกครั้งและทำการถอดชุดและนำชุดใส่ถุงขยะติดเชื้อพร้อมปิดปากถุงและพ่นยาฆ่าเชื้อซ้ำอีกครั้ง
อบจอาสาพากลับบ้านครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่โชเฟอร์ครับความรู้สึกนะครับเป็นอย่างไรบ้างที่ได้มีโอกาสมาขับรถนะครับไปรับส่งผู้ป่วยในครั้งนี้ครับ
ครับ อ๋อ ความรู้สึกในการขับรถนะครับอันดับแรกผมก็
อ่า
รู้สึกประทับใจ
ครับ
ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของอบจนะครับที่ได้มาอาสาพา
ครับ
พี่น้องชาวนครสวรรค์ได้กลับบ้าน
ครับ
แล้วก็ยินดีมากครับ
อืมแล้วปัญหาและอุปสรรคล่ะครับของการขับรถไปรับผู้ป่วยหรือผู้ที่ต้องการกลับมารักษาที่จังหวัดนครสวรรค์ของเรา
ครับ อ่าสำหรับผมนะครับและและในทีมงานนะครับ
อ่ะ ครับ
คิดว่างานทุกงานนะมีอุปสรรค แต่อุปสรรคที่เราเจอนะ เราเอามาเป็นพลังซะมากกว่าในการในการทำงานบางทีเราไปเจอผู้ป่วยที่โดนไล่ออกจากบ้านบ้าง
อ่า
เคสเป็นเด็กเดินทางเดี่ยวบ้าง
ครับ
อันเนี้ยพวกเราก็พอเราได้รับทราบข่าวจากหัวหน้าหรือเป็นที่นายกที่หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่แจ้งมา
ครับ
เราก็รีบดำเนินการโดยเร่งด่วนเลยครับ
อืม
บางทีเราก็จัดคนที่ยังนอนแล้วรีบออกไปเลย
ครับผมหลักๆก็คือเราทำด้วยใจ
ใช่ครับทำด้วยใจ
นะครับเพื่อคนนครสวรรค์ด้วย
ใช่ครับ
อยากจะให้พี่นะครับพูดอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นิดนึงครับในเรื่องของการขับรถเราเนี่ยไปรับผู้ป่วยมานครสวรรค์
อ๋อ ได้ครับอยากให้พี่น้องชาวนครนครสวรรค์นะครับมั่นใจนะครับว่าอันดับแรกหนึ่งพวกเราที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่ขับรถนี่
ครับ
เราป้องกันตัวเองและ
ครับ
save ตัวเองและมีมาตรการของอบจนี่ดีมาก
ครับ อืม
ทำให้เราเราไม่เราจะน้อยที่เราเรา พูดง่ายๆว่าเราสวอปแล้วเราก็ไม่ได้ติดเชื้อ
ครับ
มั่นใจได้
ครับ
อันดับที่สองในการขับรถทุกคนมีความรับผิดชอบแล้วก็เป็นมืออาชีพ
ครับ
แล้วก็ตั้งใจทำงานจริงๆโดยการขับรถไม่ไม่ไม่มีการไม่มีการแบบยังไงให้ให้รู้สึกหวาดเสียวเพราะพวกเรามีการควบคุมด้วยกันด้วยกันเองตลอด
ครับ อืม ครับ
ขอขอบคุณท่านนายกอบจนครสวรรค์นะครับท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะครับที่นำโครงการดีๆอย่างนี้มาให้ทั้งพี่น้องชาวนครสวรรค์และก็ให้พวกผมที่เป็นโชเฟอร์นะครับได้พาพี่น้องได้กลับบ้านอยากขอบคุณจริงๆครับ
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดก็คือกระบวนการและขั้นตอนของรถตู้อบจอาสาพากลับบ้านวันนี้ผมจึงนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันถึงขั้นตอนการรับส่งและการทำความสะอาดการพ่นฆ่าเชื้อของรถตู้ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและการรับส่งเราแยกชัดเจนนะครับผู้ป่วยที่มีผลเป็นบวกหนึ่งคนต่อหนึ่งคันและผู้ป่วยมีผลเป็นลบก็แยกคนละคันเลยนะครับทุกท่านไม่ต้องกังวลไปรับรองปลอดโรคปลอดภัยแน่นอนครับและที่สำคัญอบจอาสาพากลับบ้านเรามีรถตู้บริการรับส่งผู้ป่วยจากพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับมากกว่า สามสิบ คันต่อวันเพื่อพาคนนครสวรรค์ได้กลับมาภูมิลำเนาบ้านเกิดของตัวเองทุกคนซึ่งณปัจจุบันอบจอาสาพาคนนครสวรรค์กลับบ้านที่มาจากพื้นที่เสี่ยงต่างๆจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คนและรับส่งภายในจังหวัดนครสวรรค์จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คนซึ่งอบจอาสาพากลับบ้านเป็นนโยบายจากท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกอบจนครสวรรค์ครับซึ่งท่านได้เล็งเห็นถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีการแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้และยังมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอยู่ทุกวันท่านเองก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครสวรรค์ครับสำหรับประชาชนที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการอบจอาสาพากลับบ้านสามารถติดต่อได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และหมายเลข ศูนย์ ห้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง สำหรับพื้นที่ต่างจังหวัดไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ